สำหรับ EP นี้เราก็จะมาทำภารกิจที่แคมป์กันต่อนะ เราจะต้องหากระปุกเกียร์กับเครื่องยนต์หรือไม่ก็หาน็อตเพื่อที่จะเอาไปประกอบรถจี๊ปของเราให้ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปในแคมป์ อุปกรณ์มันน่าจะมีเหมือนเดิมกับที่เรามาครั้งที่แล้ว ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้น็อตไปแล้วแบบคือเสียดายมากเลยเราดันไม่รู้ไงก็เลยไปกดอัปเดตกล่องน็อตหายไปเลย เราก็ลืมแยกมันไว้ไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองขึ้นไปหาด้านบนดีกว่า เผื่อว่าด้านบนมันไปได้อีกไง ตอนนี้เราก็ขึ้นลิฟต์มาชั้นบนแล้ว ก็หาอุปกรณ์เหมือนเดิม อย่างน้อยเราก็ได้ตะปูแล้ว เดี๋ยวลองเปิดประตูบานนี้ดูว่าเปิดได้หรือเปล่า ครั้งที่แล้วมาเปิดไม่ได้ ครั้งนี้ก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน มันบอกว่ามันมีสวิตช์ล็อกซ่อนอยู่ตรงไหนสักแห่ง เดี๋ยวไปตามหาสวิตช์กัน แต่ก่อนอื่นต้องสำรวจในกล่องก่อน เป้าหมายของเราคือมาเพื่อที่จะหาน็อต โซนนี้เราไปกันหมดแล้วนะ โซนที่เปิดประตูไว้ โซนนี้เราก็มาแล้ว โซนนี้ก็มาแล้ว แล้วเราจะไปหาสวิตช์เปิดประตูจากตรงไหน ห้องนี้เรายังไม่เคยเข้าไป ว้าว ไม่มีอะไรสู้ลูกปืนได้ เราได้ตู้น่าจะมีของเยอะนะ ถ้าตู้เก็บของประมาณนี้ ผิดหวังอะ ตู้ยังใหญ่เลยเจอแค่นี้เอง เดี๋ยวลองเปิดตู้ที่2ดู โหเย็ดแค่ได้ฟิลตัวเดียว แล้วปุ่มเปิดเครื่องมันอยู่ตรงไหน ลองเข้าไปหาสวิตช์ดู อาจจะอยู่ในห้องทำงานของผู้บริหารก็ได้ เราไม่เจออะไรเลยนะ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องประชุม ก็ไม่มีอะไร ห้องนี้อ่ะลองดูที่ชั้นนี้ ยิ่งไม่มีอะไรใหญ่เลย ลองเข้าไหม โอ้ พอเราเข้าไปมันพุ่งออกมาเลยนะ เจอแผ่นซีดี คือห้องอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ เราเจอประตูอีกแล้ว เดี๋ยวเราเก็บแผ่นดิสไว้ก่อนเผื่อว่าเราต้องได้ใช้ ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ตัวใหญ่มาก มันเป็นเหมือน เมื่อครั้งที่แล้วเรามาเราสำรวจไม่หมดอะ ครั้งนี้เราน่าจะได้ของใหม่ๆกลับไปเยอะอยู่ อะไรแปลกๆตาเราก็เก็บไปก่อน เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอะ ปูป่ะ มือมันเป็นปาก มือมันดูดิ มือมันจะเป็นปาก มันกลายพันธุ์นะ เราน่าจะได้ของและอุปกรณ์ใหม่ๆเยอะในห้องทดลองแลบ ไม่ได้อะไรเลย มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะเราก็ไม่เอานะ หนักกระเป๋า โอ้ โห วันนี้น่าจะ นะครับ ก็บนตาย ไงล่ะ แต่ปืนเราก็แรงไง ไม่มีใครต้านกระสุนปืนได้หรอก สัตว์พวกนี้มันกลายพันธุ์นะมันเดินได้เหมือนคนเลย เราก็ไม่รอช้านะค้นหาของอย่างเดียว นี่ไงครับเจอแล้ว เราจะไปประกอบใส่รถเรา เราเจอสิ่งสำคัญ เฮ้ยเราได้ไข่นะครับ เฮ้ยคุ้มค่ามากเลย เดี๋ยวแบ่งไว้ก่อนกลัว สลิก สลิก กลัวมันจะหายแบบน็อต อันนี้น่าจะเป็นตู้ โคลนนิ่งไดโนเสาร์หรือเปล่า ไม่มีอะไร เราได้ของดีแล้วนะครับ แต่เหลือเกียร์น็อต แล้วก็แท่นเครื่อง ไปห้องอื่นกัน อารมณ์ดีได้ของหายาก โห ยิงปืนดัง เราน่าจะได้ของดีๆเยอะขอให้เป็นเช่นนั้น จะได้อะไร โอ้โห กล่องอย่างหรูหรา อันนี้น่าจะได้ของดีลุ้นๆเฮ้ย ก็ได้อยู่นะ อะไรแปลกๆก็เอาหมด ไฟฉายก็เอา ไปกันครับ ประตูไหนไม่เคยเปิดเปิดให้หมด นี่ครับเข้ามาในห้องเก็บของ ไม่อยากเอาอะแต่ก็เอาติดไว้อะเผื่อมันใช้เป็นส่วนประกอบของอะไรสักอย่าง อุ้ย อยู่กันเยอะอะ ล็อก ยังไงครับ ตัวใหญ่แต่อ่อนแอนะครับ อุ้ย ดูครับ ดูมันฆ่าคนอะ แล้วมันก็มากองไว้เลย แต่มันฆ่าเราไม่ได้นะ เพราะเราเป็นนักฆ่าผู้เก่งกาจ ไม่มีอะไรที่มีค่าเลย นี่ครับประตูเปิดแล้ว เราไปเข้าประตูนู้นได้แล้วนะครับ เอ้า เจอเฉย เจอเฉย เราก็แยกไว้ก่อน เพราะว่า นะครับ ส่วนมากมันจะสู้เราไม่ได้หรอก ลองข้องดีดิ กึ๊บหนึ่งเป็นไงล่ะ ปวดเยี่ยวขึ้นมาทันที เยี่ยวอ่ะ ซัดไปขวดหนึ่งนี่คือเยี่ยวแตกเลย เจ็บตัว ทำไมที่ตัวมีแต่แผ่นดิสนะ มันคือห้องอะไร น่าจะเป็นเที่ยง อ๋อ นี่ครับ มาโผล่ที่เดิม น่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปประกอบรถกัน ไป เฮ้ยนาย เอาของไปเก็บ วันนี้เรามาแลบถือว่าคุ้มไหม คุ้มนะครับ ดูหน้ารถมัน ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับ ไปกลับบ้าน เอาของไปเก็บก่อน เบื่อต้นไม้นี่จังเลย มันมาขึ้นได้ไงวะ ไม่เคยปลูก นี่ครับ เราไปประกอบรถจิตเราดีกว่า ต้องรีบเอาอะไรใส่ไว้ ไอ้ที่เป็นหลอดไฟนี่มันเอาไว้ประกอบอะไรวะ ทีแรกก็ดีใจ มันคือหลอดไฟนะครับ เราก็ขาดอยู่3ชิ้นส่วน เดี๋ยว ลองไปประกอบ ที่ฟักไข่ดีว่า นี่ครับ แคมแลม ตอนนี้เราก็ขาดน็อตอยู่อย่างเดียวนะครับ เราต้องพยายามตามหาน็อตให้ได้นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้ที่ฟักไข่ไดโนเสาร์แล้วนะครับ เราเอาอุปกรณ์ไปเก็บก่อนครับ ไปถือว่าคุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะครับ เราได้อุปกรณ์กลับมาหลายอย่าง ได้ถ่านกลับมา ก็ได้สี แล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือได้ไข่ไดโนเสาร์ครับ เราเก็บไว้ในนี้แหละไข่อะ เครื่องดื่มก็เลยใส่ปนๆกันไป ตอนนี้คือเราก็อยากอาบน้ำแต่ว่า เราไม่มีน้ำให้อาบ เราไม่มีน็อตเลยนะครับ เราจะไปหาน็อตที่ไหนครับ ไม่มีเลย EP นี้ก็เป็นอันว่าเรากลับไป ตะลุยที่ห้องแลบนะครับ แล้วเราก็ได้หลอดไฟมานะครับ แล้วก็ได้ของมา แล้วก็ได้ไข่ไดโนเสาร์มานะครับ ถือว่าเราไปไม่เสียเที่ยวนะครับ เดี๋ยว ลองไปเช็คไข่หน่อยว่า มันสามารถทำอะไรได้อะ ผมว่ามันน่าจะให้วางแหละ แต่ว่าเราต้องทำเนี่ยครับ ทำที่กกไข่ของมัน นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของจะครบแล้วนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเราไปตามล่าหาน็อตกันนะครับ